อปป้าที่ได้ไปต่อในปี 2026 นะครับต้องยกให้กับบยอนอูซอกเลยนะครับผมเพราะว่าหนุ่มคนนี้กำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่อีกแล้ว แล้วก็ประกบคู่กับพี่ลี่หรือว่า ไอยู นั่นเอง ซึ่งเขามารับบทเป็นเจ้าชายสายละมุนที่ต้องแต่งงานกับลูกคุณติดแกลมตัวแสบนั่นเองในซีรีส์โรแมนติกหวานตัดขา PerfectCrown นะครับผมซึ่งกำหนดออนแอร์เนี่ยเห็นว่าจะสตรีมในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 นะครับแล้วก็น่าจะออนแอร์ที่ Disney Plus นะครับต่อมาอีกหนึ่งเรื่องไม่พูดถึงไม่ได้ครับเพราะว่าหลายๆ คนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอกับ Solo Leveling Live Action ของ Netflix นั่นเองที่อูซอกเนี่ยมาเป็นพระเอกนะครับมาเป็น Hunter ซองจินอูนั่นเอง ซึ่งในเวอร์ชั่นเว็บตูนหรือว่าอนิเมะเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็โคตรหล่อมากๆนะครับพอได้อูซอกมาเนี่ยหลายๆ คนก็บอกว่าโหสมมงสุดๆนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นสุดยอด hunter ที่ต้องไปลุย dungeon สุดอันตราย และเจอกับนักล่าตัวตึงมากมายนะครับรวมถึงได้นางเอกตัวท็อปอย่างฮันโซฮีนะครับจะมาร่วมแจมในซีรีส์ Live Action เรื่องนี้ด้วย ซึ่งใครที่เป็นเมนอูซอกนะครับหลังจากนี้คิดว่าหายห่วงเลยครับมีซีรีส์ให้ดูกันยาวๆ